ปัจจัยของการเกิดโรคมะเร็งอยู่ที่การดำเนินชีวิต หากคนเราหันมาใส่ใจสุขภาพ และรู้วิธีการคัดกรองโรคมะเร็งเบื้องต้นอย่างถูกวิธี ก็อาจจะลดอัตราการเสียชีวิตจากการเกิดโรคมะเร็งได้
เปิ้นก็ มารักษาจั่งซี้ ทำใจจั่งซี้เจ้าก็ แข็งใจเนี่ยเอาว่าเฮาบ่เป็นหยังแล้วเราก็ต้องในครอบครัวเราก็เปิ้นก็ มีความมั่นใจว่าเฮานี่บ่เป็นหยังแล้วเราก็ต้องแข็งแรงเราต้อง มั่นใจว่าเราต้องสู้ว่าโรคเรานี่เราต้องหายเจ้า เราต้องหายเราก็ต้องสู้ถึงที่สุดของเราเนี่ยมาเจ้าก็มาตรวจตลอดมาตลอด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 มา พอดีก็ ครั้งสุดท้าย อ๋อมันนี้ปลอดภัยดีแล้วเนาะเป็นหยังแล้วตอนนี้ไปหมอจะบ่นักแล้ว
นางมณีมโนวัง ผู้ที่หายจากการป่วยเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกนานถึง 12 ปี หลังที่ได้รับการรักษาโรคมะเร็งที่โรงพยาบาลมะเร็งลำปาง ได้เล่าถึงการป่วยเป็นโรคมะเร็งปากมดลูก และการสู้กับโรคร้ายนี้มานานถึง 12 ปี โดยการดูแลและรักษาตัวเองตามที่แพทย์สั่งตลอดเวลา และได้กำลังใจจากครอบครัว แม้ว่าจะหายจากการเป็นโรคมะเร็งแล้ว นางมณียังได้ดูแลสุขภาพตัวเองอยู่ตลอดเวลา ได้เข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับโรคมะเร็งมาโดยตลอด และในวันมะเร็งโลกที่ผ่านมา นางมณีก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับโรงพยาบาลมะเร็งลำปาง ในการจัดโครงการมหกรรมสุขภาพ เนื่องในวันมะเร็งโลก 2015 ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครลำปาง เพื่อมารับความรู้เพิ่มเติม วิธีการตรวจสุขภาพเพื่อป้องกันโรคมะเร็ง สำหรับนำไปแนะนำผู้ป่วยรายอื่นๆต่อไป ขณะเดียวกัน โรงพยาบาลมะเร็งลำปาง ได้ลงพื้นที่ให้ความรู้กับชุมชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้อสม.ประจำหมู่บ้าน สามารถคัดกรองผู้ป่วยโรคมะเร็งได้ในระยะต้น และรู้วิธีดูแลผู้ป่วยอย่างถูกต้อง
เกี่ยวกับอสมก็ดูแลผู้ป่วยทุกสิ่งทุกอย่างในหมู่บ้านเนาะแล้วก็จะต้องดูแลอสมแต่ละคนรับผิดชอบ10หลังคาต่ออสมคนหนึ่ง แล้วพอดีวันนั้นก็ที่ได้มาเป็นอาสาศูนย์มะเร็งนี่ก็มีคนในตำบลเป็นเยอะ เลยมีอาสาสมัครที่ศูนย์มะเร็งนี่ ตำบลแรกของโรงพยาบาลมะเร็งนี่ ก็มีการคัดกรองก็มีการ ที่ตั้งศูนย์มะเร็งเพิ่นก็เอาอาสาสมัครมาให้ความรู้เพิ่มเติมก็ไปบอกพี่น้องชาวบ้านเขาเกี่ยวกับที่
แล้วช่วยลดผู้ป่วยได้ไหมคะตรงนี้
ก็เวลา ตังเพื่อจะไปหาผู้ป่วยก็อาสาสมัครก็ ปาเจ้าที่ตังโรงพยาบาลมะเร็งเนี่ยไปบ้านผู้ป่วยก็แนะนำการอยู่การกินและการเจ็บการป่วย
สำหรับสถานการณ์โรคมะเร็งในจังหวัดลำปาง ยังคงพบว่าผู้หญิงป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านมอันดับหนึ่ง รองลงมาคือมะเร็งปอด มะเร็งปากมดลูก และมะเร็งลำไส้ใหญ่ ส่วนผู้ชายป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาคือมะเร็งตับ และมะเร็งลำไส้
เรื่องของการรักษานะครับการพยากรณ์โรคเนี่ยก็ถ้าสามารถรู้เร็วนะฮะ ก็ โอกาส หายขาดจากการรักษาก็มีสูงขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับชนิดแล้วก็ ตำแหน่งของมะเร็งด้วยครับสำหรับการดูแลทั่วไปนะครับเพื่อป้องกันนะครับก็คือ ทานอาหารให้ครบ5หมู่นะครับก็หลีกเลี่ยงอาหารก่อมะเร็งบางชนิดนะครับเช่นอาหารที่มีเนื้อสัตว์เนื้อแดงมากเกินไปมีไขมันจากสัตว์มากเกินไปนะครับหรือมีเชื้อราหรือมีสารตกค้าง นะครับมากเกินไปสิ่งแปลกปลอมนะ แล้วก็ทานผักผลไม้ให้เยอะๆนะครับแล้วก็ ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอออกกำลังกายเป็นประจำนะครับแล้วก็ งด สุรางดบุหรี่นะครับแล้วก็หมั่น สังเกตอาการผิดปกติของร่างกายแล้วก็ตรวจร่างกายเป็นประจำ
พจนี ปะมา ทีมข่าวเกือกม้าลำปาง รายงาน